อยู่กับงาน Ecom Thailand Conference สองพันยี่สิบสาม นะคะ ต้องบอกว่าสังกัด Shopgenic เอ็ม ซี เอ็น ของเรานะคะ ได้มาเป็น guest speaker ในงานด้วยค่ะ วันนี้นะคะฮอของเรานะคะจะแบ่งออกเป็น สาม ฮอด้วยกัน และ Shopgenic เอ็ม ซี เอ็น ของเรานะคะ อยู่ที่ฮอสองนะคะ ที่ชื่อว่า State Digital Marketing Trend ค่ะ และตอนนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ใน Shopgenic เอ็ม ซี เอ็น ของเรานะคะ มี creator นะคะ มากกว่า ห้าพัน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้นะคะ จากการเข้ามาเรียนในสังกัดของเราค่ะ และนี่ก็คือผังนะคะ งานของ Ecom Thailand Conference นะคะ สองพันยี่สิบสาม ของเราค่ะ เราต้องบอกว่าทุกฮอนะคะ บอกเลยว่าจับตัวเด่นตัวดังมาทั้งนั้นค่ะที่สุดของที่สุดในประเทศไทยนี่นะคะ คือฮอนะคะที่สองนะคะที่สังกัดของเรานะคะ ได้ขึ้นพูดบนเวทีนะคะ และเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบูธของเราค่ะว่าบูธของเรามีอะไรบ้างนะคะ และนี่คือบูธในงานของเรานะคะ Shopgenic เอ็ม ซี เอ็น Number one in Thailand ค่ะ นี่คืออันดับนะคะ ranking เอ็ม ซี เอ็น นะคะทั้งหมดนะคะ และเราอยู่ number one ค่ะ และสังกัดของเรานะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะทำคลิปปักตะกร้าไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าทำไงให้เรามีออเดอร์เยอะๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในสังกัดของเราได้ค่ะ และเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่มีสินค้าของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าเราจะทำการตลาดบน TikTok ยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษานะคะ ที่สังกัดของเราได้เช่นเดียวกันเลย